ชาวเน็ตเขมรตัดพ้อนักโทษจีนติดคุกเขมรมีความสุขกว่าคนเขมรที่อยู่นอกคุก หลังมีคลิปหลุดกลุ่มนักโทษชาวจีนจัดปาร์ตี้ในคุกกัมพูชา สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยวันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงกับความน้อยเนื้อต่ำใจของพวกเขาภายใต้ระบอบการปกครองของตระกูลฮุนนะครับก่อนหน้านี้ในสมัยที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยยังคงนึกถึงบุญคุณเวียดนามที่มาช่วยปราบเขมรแดงอยู่ชาวเขมรเองก็รู้สึกแย่กับการที่ต้องทนเป็นพลเมืองชั้นสองบนแผ่นดินตัวเองเพราะว่าฮุนเซนนั้นให้อภิสิทธิ์เวียดนามมากกว่ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาเมื่อไม่นานมานี้ก็ดูเหมือนจะใจฟูมีความหวังขึ้นมาบ้างหลังท่านสมเด็จเลือกนายใหม่ที่ใหญ่กว่าเวียดอย่างประเทศจีน จนพวกเขาเนี่ยออกมาต่อต้านชาวเวียดนามกันอย่างออกหน้าออกตาเพราะว่าเก็บกดมานานนะครับ แต่ผ่านไปไม่นานครับพี่จีนที่เขามองว่าเป็นฮีโร่ที่จะเข้ามาช่วยทั้งเรื่องของการลงทุนการกระตุ้นเศรษฐกิจการให้เงินสนับสนุนโครงการต่างๆรวมทั้งคานอำนาจชาวเวียดนามก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นคิดผิด เพราะชาวจีนที่เข้ามาในกัมพูชาส่วนมากมีแต่พวกสีเทาเข้มๆไปจนถึงดำปิดปีเลยครับ ธุรกิจหลักๆที่พากันเข้ามาลงทุนก็จะเป็นสถานบันเทิงคาสิโนแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมไปถึงยาเสพติดและการค้ามนุษย์ ดังนั้นคนที่เข้ามาก็จะอยู่ในสายงานพวกนี้แหละครับ และสำหรับคนพวกนี้ไม่ได้มองว่าคนเขมรเป็นประชากรชั้นสองเหมือนสมัยเวียดนาม แต่เขามองเป็นแค่ เบ๊แค่คนรับใช้แค่แรงงานราคาถูกเท่านั้นเองนะครับ และภาพสถานะอันเหนือกว่าของชาวจีนมันก็ยิ่งชัดเจนเมื่อมีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมา เป็นกิจกรรมปาร์ตี้ของชาวจีน แต่เป็นชาวจีนที่ถูกจับอยู่ในคุกเขมรครับ จากที่เห็นในคลิปนั้นต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในคุกมีทั้งเครื่องเสียงเครื่องดื่มยาเสพติดรวมไปถึงสมาร์ทโฟนในการถ่ายคลิปและสัญญาณอินเทอร์เน็ตอีกต่างหาก เรียกได้ว่ากลุ่มนักโทษจีนกลุ่มนี้สามารถสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการได้แม้ว่าจะถูกกักกันอยู่ในเรือนจำเขมรก็ตาม แล้วมันก็ตรงกันข้ามกับประชาชนชาวเขมรที่ถึงแม้จะอยู่นอกเรือนจำแต่ไม่สามารถจะหาอาหารดีๆมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองด้วยซ้ำไป และจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับ ทางรัฐบาลฮุนมาเนตเองก็ออกมา action ด้วยการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รับผิดชอบในส่วนของกรมราชทัณฑ์ด้วยนะครับ แต่ว่าชาวเขมรเองกลับมองว่ามันเป็นแค่การลงโทษพอเป็นพิธีเท่านั้น ซึ่งก็น่าจะมาจากการที่ไม่เชื่อถือแล้วก็รู้ทันผู้นำประเทศตัวเองนั่นแหละครับ ลองมาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตเขมรกันดูครับว่าพวกเขาจะว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนแรกเข้ามาดักภาครัฐเอาไว้ว่า เรื่องนี้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการสืบสวน และใช้เวลาพิสูจน์หลายปี เพราะมันซับซ้อนมาก คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า รู้ไหม แบบนี้เป็นมานานแล้ว คนรวยในคุกนอนสบาย สั่งอาหารอร่อย โอ้ยไม่อยากจะพูด แค่อยากให้รู้ว่าทำไมคนรวยถึงไม่ทำตามกฎหมาย คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า รู้แล้วทำไมชาวจีนถึงอยากไปกัมพูชา เพราะในกัมพูชามีเงินจะทำอะไรก็ได้ คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ดูอาชญากรในเรือนจำเทียบกับนักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมปกป้องป่าในเรือนจำสิ เห็นได้ชัดว่าประเทศนี้ถูกนำโดยเงินหยวนอย่างแท้จริง คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า โปรดแจ้งเพื่อนร่วมชาติของฉันว่านี่คือข่าวปลอมนะครับ คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า คนจีนในคุกเต้นรำและร้องเพลงอย่างมีความสุข นี่พิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศนี้เต็มไปด้วยสันติภาพ คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ติดคุกที่เขมรสนุกกว่าทำงานก่อสร้างที่จีนอีกนะครับ คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ประเทศสงบสุขแม้ในคุกก็มีความสุข คนต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ฉันพอแล้วกับงานของฉันไม่ต้องสู้อีกต่อไป ปล่อยฉันไปติดคุกจะดีกว่านะครับ และเอาอีกคนหนึ่งเป็นคนสุดท้ายเขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ถ้ามีใครถามให้บอกว่าพวกเขาอยู่ในประเทศไทยนะครับ นี่คือคอมเมนต์ของชาวเขมรหลังจากที่ได้เห็นว่าชีวิตในคุกของพี่จีนนั้นมีความสุขขนาดไหน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ